ในส่วนของเงาะกับมังคุดเนี่ยจริงๆแล้วในโซนของการปลูกเนี่ยมันจะต้องมีแหล่งน้ำที่ดีนะครับในส่วนของการปลูกมันก็เลยจำเป็นจะต้องปลูกในบริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับซึ่งจังหวัดตราดเองเนี่ยก็มีปริมาณน้ำฝนที่ค่อนข้างมากนะครับในแต่ละปีนะครับ ซึ่งมันทำให้เหมาะสมแล้วก็มีอากาศที่ร้อนชื้นนะครับที่เรียกว่าผลไม้เมืองร้อนนะครับ
เริ่มจากการที่มันจะให้มันออกดอกใช่ไหม เราก็จะไปให้น้ำพฤศจิกาพอมกรามันจะเริ่มแทงดอกออก เราก็จะเริ่มแบบดูแลเรื่องของช่อดอกเขาให้แข็งแรงให้เขาติดสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ดูแบบว่าเขาเป็นช่วงที่เราต้องดูแลแบบพวก ตัวแมลงอะไรมารบกวนเขาแบบนี้ค่ะ จะขนเขาจะถ่างเขาจะออกสีขาวขาวอมเหลืองหน่อยๆแล้วเราก็จะนับวันได้เลยว่าประมาณกี่วันเราก็จะใช้กรรไกรคีบแล้วทำเป็นก้านแต่งให้สวยงาม ส่งขายต่างประเทศค่ะรสชาติหวานหวานกรอบแล้วก็เปลือกเขาจะแข็งเขาจะพร้อมที่จะส่งออกได้ประมาณนี้
เห็นมาแต่เล็กก็คือมีแบบเนี้ยครับ มีมังคุดมีเงาะมีทุเรียนครับ ก็เลยกันนี่ก็ปลูกแซมพอบางทีพอเขาทำไว้หน่อยนึงก็ผมก็ปลูกตามมาอีก การดูแลก็คือ อย่างที่เนี่ยครับเห็นเนี่ยตัดหญ้า เน้นคือเราจะไม่เน้นฉีดยา ไม่เน้นฉีดยาฆ่ายาพวกนี้คือจะเน้นแบบเอา เราตัดหญ้าแล้วเหมือนแบบจุลินทรีย์ ให้มันรักษาหน้าดินหน้าอะไร ก็หน้าแล้งก็คือรดน้ำ ปกติครับ ก็ใช้ ตะกร้อสอยเลยนะครับ เก็บเป็นลูกคือเก็บ หยิบกับทุกลูกอะครับถ้าชายล่างเก็บง่ายๆก็คือบิดเลยบิดเลย และถ้า พอเราจะรู้ตัวเราเองถ้านั่นอ่ะ ถ้ามันแก่พร้อมสุกสุกพร้อมแก่เงี้ยนะครับ บิดนิดเดียวก็หลุดละ ไม่รู้เปิดออกมามันก็เหมือนแบบชูเหมือนคล้ายๆมันเนื้อมันจะฟูนะกินก็ หวานแต่หวานแต่มันหวานไม่หวานมันหวานอมเปรี้ยวอะมันก็หอมนะกินก็หอม
จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการผลิตนะครับของสมาชิกของเราที่สหกรณ์นะครับหรือเกษตรกรที่อยู่ในชุมชนที่เรารับซื้ออยู่หรือรวบรวมผลผลิตครับจากเกษตรกรเนี่ยแล้วก็มีการจัดการที่เป็นระบบนะครับโดยมาตรฐาน GAP นะครับโดยผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะครับโรงแพ็คบรรจุเราก็มีมาตรฐานนะครับในเรื่องของมาตรฐานโรงแพ็คบรรจุนะครับในการผลิตในการเรื่องของความสะอาดนะครับและในเรื่องของ การจัดการวิธีการการขนส่งครับ โดยเราพยายามที่จะรักษาซึ่งคุณภาพสู่ผู้บริโภค เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับประทานในส่วนของเงาะที่อร่อยที่สุดที่เราพยายามทำได้ครับแล้วก็คุณภาพที่ดีที่สุดครับ
По-тайски рамбутан называется но. По-тайски мангустин называется манкут.